Fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin? Take my hand, take my, take my whole life too. For I can't help falling in love with you.
โอ้โห สวยมาก
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand,
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
take my whole life too, for I can't help falling in love with you.
ค่ะ ต่อไปจะเป็นวันวานค่ะ ว้าว เอาเร็วเร็วเร็วอ้าว
มามาชื่นช่ำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 นะอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เจอ อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ
คนตั้งใจมาก
สบายสบายมีเบื่อมีเหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา
เอาใส่หน่อย
ลาลาลาในทะเล
เอาแล้วเอาแล้วจับหน่อยจับหน่อย
เย่เย่
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อย พี่ผมเองครับ เอาเอาเซฟเซฟเอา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  ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหแคลินจัดเต็มอ่ะแคลินจัดเต็มอ่ะ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวระวังกางเกงหลุดครับ อ้าวอ้าวมาเร็วเร็วเร็ว
ต่อไปเกมพิเศษของเรานะคะพี่สายค่ะ
ว้าวว้าวไม่เห็นหน้าเลยอะไฟมันไม่มีหรือว่าไงวะเนี่ย อุ้ยอุปกรณ์น้ำตา โอ้โหจัดเต็มขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว โอ้โหยุนยุนอาปะเนี่ยยุนอาปะเนี่ย ว้าวว้าว ว้าวว้าว ตายตาย มาแล้วครับยูนาว้าว โอ้โหมาแล้วครับยูนา เฮ้ยใช้น้ำลายหน่อยใช้น้ำลายหน่อย ว้าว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  อ้าว มามาแล้วครับมาแล้วครับ ทีมใครเนี่ย โอ้โหย โอ้ยน้ำลายไหล เออเออเออ มาแล้วครับมาแล้วครับ น้องคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย เอาละเว้ยเฮ้ยกังนำเราไม่ไหวแล้วเว้ย ขอเสียงกรี๊ดหน่อยดังๆหน่อยแล้ว
그래 나 그래 바로 나
ว้าวอ๋อ โอ้ยบอยคุ้มว่ะ
오빤 딱 내 스타일.
เออเออโอ้โหโอ้ยโอ้ยทนว่ะทนทนมาก
오빤 딱 내 스타일. 내 스타일.
โอ้ยมันน่ะ โอ้โห เอวเป็นเอว ตูดเป็นตูด โอ้โห ใครเอาก้างปลามาเนี่ย โอ้
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈.
มาแล้ว เอามาอีกอีกมีอีกโชว์อีก โอ้ยอีกมีอีกไม่จบแค่นี้นะคะ
뛰는 girl, 그 위에 나는 girl. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는
You know what I'm saying?
오빤 딱 내 스타일.
เออโอ้โห ฉากเด็ดอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้
พวกป้าป้าไปไหนแล้วเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยสังเกตด้านหลังสังเกตด้านหลัง
ป้าอยู่หลังป้าอยู่ข้างหลังป้าอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังอะข้างหลังอะ
อ้าว
โอ้โห โอ้โห
오빤 딱 내 스타일.
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยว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 ขอสัมภาษณ์หน่อย ไหนบราวน์อายอะบราวน์